สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้นะคะคุณผู้ชมแม่หมูยังบ่ได้เดินทางออกไปข้างนอกแล้วค่ะ บรรยากาศพุ่น ฝนตกพึ่งเศร้านะคะคุณผู้ชม ตอนนี้กำลังลิ่นอยู่ เป็นจังไดน้อแถวบ้าน เอฟ ซี เกี่ยวข้าวเป็นจังได ฝนตกคือบ้านแม่หมูบ่น้อค่ะ พุ่นนะเจเพิ่นก็กำลังทำสวนผักอยู่นะคะผู้ชม มื้อนี้แม่หมูจะมีแนวทางมาบอกสู่ฟังนะคะผู้ชม เป็นแนวทางเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เพื่อ เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบเนาะค่ะ เอาเดี๋ยวแม่หมูจะพาไปเบิ่งจีเพิ่นเฮ็ดอีหยังก่อน จีเพิ่นเฮ็ดอีหยังอ้าว สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ มา
เฮ็ดอีหยังล่ะเจ
เอ้าผักกาดเกิด
ผักกาด
เจ๊ก็เลยไปเอาแกบแหม
ปาดค่ะผู้ชม
ทั่วเล็กๆนะ
เจลอตเตอรี่เพิ่นปลูกหอม
เฮ็ดไปจังสันล่ะแม่หมู
ปลูกผักผักอีหยังล่ะเจเนี่ย
อันนี้ผักกาดขาวกระจ้อน
ผักกาดขาวกระจ้อน
กับปักผักกาดขาวผสมกันเลย
อืม
เจ๊ก็เฮ็ดไปจังสันล่ะกันนั่นก็ผักคุณตู
ผักคุณตูหรือว่าผักแมงลัก
ผักคุณตู อันนั้นก็อันบักเขีย
มะเขือ
เว้ามาแม่หมูเอ้ยตะกี้โซ่ตะต้นบักนาว
ค่ะ
เอามาแทนต้นบักนาวเจ๊ละเสียดายอืม
บัดมาโซ่ผัก อืมเอาบ่ได้ปลูกอันผักชีเป็นจั่งซั้นบ่เจ้
นี่เลยค่ะนี่เด้นี่เด้สองแปลงนี่สองแปลงนี่สองแปลงนี่
หอมผักชีนี่บ่ อู้ย เอฟ ซี ต่อไปนี้
เจ๊ยัน
เจ๊จะบ่ได้ซื้ออันต้นหอมผักชีแล้วนะคะ
เบาเท่า ปลูกเองแหละ
มีฮอดอันเอียงก็ผักกะแยงบ่
ผักกระแยงนี่เจ๊เอาอันนั้นใส่
โอ้ผักกะแยงเจ๊ทำไมมันเป็นอย่างนี้ชะอม
ผักขาก็มี ผักขาหม่อนก็มี
ค่ะ อะไรนะคะ
กล้วยก็มีอะไรก็มี
หม่อนหม่อนนี้
เฮ็ดไปจังสันละ
ต้นหม่อนนี้เอาไว้ต้มปลานะคะ
ต้มปลา
ต้มปลาอ่าต้มไก่
เต้าลูกสาวซากุตา ลูกสาวมักก็สิปลูก้
โอ ก็เลยต้องปลูกหม่อนไว้
ออ ปลูกหม่อนไว้ให้ลูก
ค่ะผู้ชม โอ้ย พืชผักสวนครัวของเจ๊ เจ๊เพิ่นว่าต่อไปนี้เพิ่นว่า เราจะไม่ได้ซื้อผักกินเพิ่นว่า
แม่ขั้วมาลงโป้งเป้งอยู่ข้างนี่ล่ะ
ค่ะ พูนน่ะผักคุณตู่หรือว่าผักแมงลักก็สามสี่ต้นแต่ว่า
แม่น ค่ะก็บ่หลายดอก
บ่าวเฒ่าเพิ่นไม่ค่อยเก็บผักสวนครัวกิน
<laughs> แม่น
เพิ่นมีแต่ซื้ออย่างเดียวเพิ่นว่าอุดหนุนแม่ค้าไปตลาดเราต้องอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นว่า
แม่น แม่นเรามีเราเราเป็นจังซั่น
ค่ะ
เราว่าเราเหลือตนแม่ค้าอยากอุดหนุน
เพิ่นว่าอุดหนุนแม่ค้าเพิ่นว่าบ่เฮาบ่ต้องซื้อปลูกไว้เพื่อความสวยงามเพิ่นว่า
แม่น
อืมปลูกไว้ว่าเจ้าของมีว่ามีต้นอันนั้นอันนี้เนาะ
เอ้าเจ้มันสิอึดค่าตะไคร้เจ้หน้าบ้านพุ่นแม่หมูไปให้
ค่ะ
เอฟ ซี เบิ่งนี่เป็นหยังหลายคือหยังเจ้หังบ่มีเวลา
แม่นค่ะ หลายของเจ้หลายอีหลีคุณครับผู้ชม เจ้เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเวลา
เออ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าไม่ต้อง
อันนี้หกก่อน
ไม่ต้องเอามาเลยนะเพิ่นว่า
เออ
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเพิ่นจะเอามาเองว่าซั่นอ้าวเจ้ฝนตกเล่นเจ้าก็ยังเสียนี่อยู่หวะ
บัวมันมาชุ่มมันมาชุ่ม
มันบ่ชุ่ม
เอาอันแกบออกจากหนาเพิ่นก่อนนั่นเห็นบ่เนี่ย
โอ้พุ่นน่ะ
เนี่ยปลูกสะสะมือที่สี่ออกเต็มเลยค่ะ สี่มือ
อืม
ปลูกไว้สวยงามบ่กล้าเก็บกินดอก
ปลูกไว้เพื่อความสวยงาม
อืม
พูดนะคะผู้ชมต้นหอมเพิ่นก็ปลูกไว้
ปลูก
ใส่ปนใส่ลาบใส่แก้วนะคะผู้ชม
มีเบิดแต่ว่าบ่เก็บกินจ้าเกีย
แต่ว่า มื้อใดถ้าลืมซื้อก็สิได้เก็บจากสวนคือเก่า
แมน
เนาะเจ้
แมนอันนี้อันอันนี้ผักกะแยง
เจ้เพิ่นปลูกไว้ปะ ข้าวเดียวนึงนี่นะเนาะเจ้เนาะ
สามมือสี่มือ
สามวันเพิ่นว่าสามมื้อ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น เจ๊เอาแกบโปกมันเวลามันแดดมันกับบ่นั่น
มันก็แตกแตกดีเจ้
แมน อันนี้ปลูกไว้ลูกสาวเพราะว่าลูกสาวเลี้ยงเต่า
ค่ะ ต้นหม่อน จ้ะเต่าสกุตะ
อันนั้นก็อันหมากอีหยัง ดำๆไหม
บักเมาปะ
บักเมาบักเมาใหญ่เด้อนั่น
อืมบ่บักเมาใหญ่
อีกสองปีเจ๊ได้กินค่ะ
ค่ะเอาค่ะผู้ชมมื้อนี้แม่หมูมีแนวทางมาแบ่งปันให้เอฟซี
โอ้แม่หมู
อหย่างละเจ้คือโอ้แล้ว
แม่หมูมีแนวทางทางไหนคือเว้าเป็นตาดีใจแท้
โอ้ยคือว่าจังซี่ดอกเจ้
ฮะ
เมื่อคืนนี้
ค่ะ
แม่หมูได้คุยกับ มาดามออสเตรเลีย
ปาด
ค่ะเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นมีแนวทาง
โอ้
มามาฝากแม่หมูเพิ่นว่าของแนวทางของเพิ่นนี่เลขวิ่งตัวเดียวคือว่าเข้ามา
ค่ะ
เกือบทุกงวดเพิ่นว่า เพิ่นว่าเข้ามาเกือบทุกงวดแม่นแม่หมูก็เลยว่าแม่หมูขอมาปั่นให้
ตัวเดียว
เอฟ ซี ทางช่องแน่
แบ่งปัน
ค่ะเพิ่นก็เลยว่าได้ เพิ่นว่า ลงก็ได้เพิ่นว่าแต่ว่าก็ว่าขอขอสัมภาษณ์เพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นยัง
บ่พร้อม
บ่สะดวก
บ่สะดวกบ่พร้อม
ค่ะเพิ่นว่าแม่หมูเอาตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เอาเด้อเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าเฮาก็เบิ่งไว้ เนาะเพราะว่ามาฮอดเฮาแม่หมูก็บ่รู้ว่ามันจะเป็นจังใด
แม่น จักสิเป็นจั่งใด อ่า
เนาะค่ะว่าแต่ว่าเพิ่นว่าสำหรับเลขวิ่งนี่เพิ่นว่า
อ่า
เข้ามา เกือบทุกงวด
ค่ะ
เอฟ ซี มีตัวติดแม่นๆนะคะก็ลองเอามาจับใส่ของเพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะเพิ่นว่าส่วนมากจะเป็นบน
อืม
บนเน้นบนกันล่างเพิ่นว่า
อืม
ค่ะเพิ่นให้มาตัวเดียวเท่านั้น
เน้นบนกันล่าง
แม่นค่ะตัวเดียวเท่านั้นเป็นเลขวิ่งตัวเดียว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็มีจับคู่มาให้อยู่
ค่ะ
สี่คู่ แต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้สองคู่
ค่ะ
ค่ะ งวดนี้ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพิ่นก็ให้แม่หมูมาแล้ว
ค่ะ
นะคะเพิ่นให้มาเพิ่นให้วิ่งศูนย์ตัวเดียว
อืม
จ้ะ
งวดนี้บ่
แม่นเจ้
อุ้ย
เอาจังได๋คืออุ้ย
มักศูนย์คือกัน
มักคือกันบ่
แม่น
เพิ่นจับคู่มาให้สี่คู่นะคะท่านผู้ชมเพิ่นจับมาให้สี่คู่มี สองศูนย์ สี่ศูนย์
อืม
ห้าศูนย์
นั่นเลย
แปดศูนย์
โอ้
ค่ะ แล้วเพิ่นก็เน้นมาให้สองคู่นะคะสองคู่ก็คือ ห้าศูนย์กับแปดศูนย์
วงกลมมาให้
แม่นค่ะ
ห้าศูนย์กับแปดศูนย์
แม่นค่ะเจ
อุ้ย
เพื่อ เอฟ ซี มักเด้อค่ะผู้ชมเป็นแนวทางนะคะผู้ชมเป็นแนวทาง มัก หรือว่าบ่มักนะคะก็เบิ่งไว้ก่อน เบิ่งไว้ก่อนซื่อๆก็ได้นะคะผู้ชม เบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่หมูนี่ล่ะเนาะเจ้
ค่ะ
ค่ะเพิ่นเจ้เพิ่นก็ส้มสวนผักเพิ่นเด้ค่ะผู้ชม
โอ้ยก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะแม่หมู
ค่ะ
<laughs> ว่างมาแต่ตลาด
นึก ที่แรกแม่หมูว่าจะออกไปทุ่งนาเด้ ว่าจะไปเบิ่งรถเกี่ยวน้ำเข้าเจ้า
อ่า
แต่ว่าเบิ่งทรงคือสิเกี่ยวบ่ได้ดอกเบิ่งแหน่
บ่ได้บ่ได้แม่หมู
ค่ะ เพิ่นว่าพายุจะเข้า
ไปหน้าทงใดมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะไปนาพ่อเล็กว่าซั่น
อ๋อ
ค่ะ เพิ่นว่าตกกะเกี่ยวว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
ว้ายคือว่าจังซั่นเนาะซั่นดอก
ตกกะเกี่ยวแต่ว่ารถเฮานั่นแหล้ว
<laughs> ได้รถเกี่ยวได้ แต่ว่าเป็นห่วงกันเจ้าของนา
เป็นห่วงผู้ตากเนาะ
แม่นค่ะ ว่าเพิ่นจะตากใสนะคะก็เลยว่าว่าสิออกไปพอดีก็เลยแวะเขามาหาเจลอตเตอรี่แล้วเฮ็ดอีหยังงัวๆอยู่ก็เลยมาเบิ่งแปลงผักเพิ่นนี่ล่ะค่ะผู้ชมผักเพิ่นก็มีหลายอย่าง
เก็บ มันทันละคืน
แต่ว่าก็พอได้อยากได้กินนะคะแต่ว่าพอได้อยากได้กินอยู่แต่ว่าคันจะขายคือจะบ่คือดอก
บ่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 คือไว้หมู่กิน
แต่ว่าถ้าถ้ามันเป็นเป็นต้นเป็นหมากเป็นออกหมากออกผลมากกะ
จั่งขอเจ้
แวะมาหาเจลอตเตอรี่ได้เพิ่นบ่แพงเอาไปใส่ป่นใส่แก้วเนาะเจเนาะ <laughs> เอาไปใส่
ขนาดปลูกบ่าวดาวก็ซื้อมาใหม่คือเก่า
ค่ะ เอาไปใส่ป่นใส่แก้วก็ได้เพิ่นว่า
เออ จักหน่อยบักเขือนี่ก็ขึ้นแล้วน่ะ
บะเขือนี่สนุกซุปเนาะเจเนาะ
แม่นทางพู้นก็มีอีก
มะเขือสามต้นนี่กินบ่หวาดบ่ไหวเด้อค่ะผู้ชมถ้ามันเป็นหมากนี่
เดี๋ยวเจ๊สิเอามาอีกอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวมาอีกจักห้าหกต้น
เพิ่นนะ เอาค่ะผู้ชมเดี๋ยวแม่หมูเขียนให้นะคะผู้ชม
จ้า
เลขวิ่งตัวเดียวจากมาดามออสเตรเลียนะคะกับแม่หมูกะขอบคุญขอบคุณเพิ่นนะคะที่ได้
แบ่งปัน
แบ่งปันแนวทางแม่หมูกับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะแต่ว่ามาหอดเฮาแม่หมูก็บ่รู้นะคะ ว่าจะเป็นจังใดแต่ว่าสำหรับเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจ เพิ่นมั่นใจเพิ่นจังบอกเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นมั่นใจเพิ่นจังบอกนะคะผู้ชม วิ่งวิ่งศูนย์ตัวเดียวแล้วค่ะจับคู่ให้มีสองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็แปดศูนย์เน้นให้สองคู่นะคะเน้นสองคู่คือห้าศูนย์กับแปดศูนย์
ห้าศูนย์ แปดศูนย์
เป็นแนวทางนะคะผู้ชมเพื่อมักเพื่อชอบน้ำกันเอาเดี๋ยวแม่หมูเขียนให้นะคะ
จ้ะ
เอาค่ะผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะคะของมาดามออสเตรเลียเนาะค่ะเปิดตัวงวดแรกนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มั่นใจอยู่นะคะผู้ชมเพิ่นจังได้บอกจังได้ส่งมาให้นะคะเลขวิ่งตัวเดียวงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพิ่นให้วิ่งมาศูนย์ตัวเดียวนะคะผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ที่มีตัวติดแม่นๆนะคะมีตัวติดแม่นๆก็ลองเอามาจับใส่ของเพิ่นได้นะคะผู้ชมแต่เพิ่นจับมาให้สี่คู่นะคะเพิ่นว่าส่วนมากจะเป็นบนนะคะเน้นบนกันล่างนะคะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเพิ่นว่าแต่ว่าส่วนมากจะมาบนนะคะ จับคู่มาให้สองศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์นะคะ เพิ่นเน้นให้สองคู่คือห้าศูนย์กับแปดศูนย์นะคะผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบนำกัน เพื่อบ่มักบ่ชอบบ่เป็นหยังนะคะผู้ชม เบิ่งไว้ก่อนเนาะค่ะ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ เบิ่งว่ามันจะเป็นจังใดนะคะเอาจังใดแม่หมูก็ขอบบุญขอบคุณมาดามเพิ่นเนาะค่ะ พี่เพิ่นได้บอกนะคะผู้ชมอ่ะขอบคุณเจลอตเตอรี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะโชคๆหมานๆเด้อจ้าประทานมันเข่าเนาะแม่หมูแบ่งปันกัน
ค่ะ แมนค่ะ ให้โชคให้มาน้ำกัน
ค่ะ
นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เออ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ